สวัสดีครับพบกับผมนะครับในช่วง tcas ไดอารี่ ตอนนี้วันนี้นะครับเป็น EP 4 แล้วนะครับ ซึ่งผมก็จะได้มารีวิวการสอบวิชาเฉพาะแพทย์หรือว่าการสอบกสพทนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาแค่คนเดียวนะครับ เพราะว่า ซอนเนี่ยไม่ได้สอบวิชาเฉพาะแพทย์นะครับ มีแค่ผมคนเดียวเนาะที่สอบซอนเนี่ยไปสอบวิชาเฉพาะนิติ ซึ่งซอนเนี่ยก็จะรีวิววิชาเฉพาะนิติอีก EP หนึ่งนะครับส่วนผมก็จะรีวิววิชาเฉพาะแพทย์ใน EP นี้เนาะ ก็คลิปนี้นะครับก็อาจจะยาวนิดนึง เพราะว่าผมก็อาจจะก็คือจะอยากจะอธิบายระบบกสพทแล้วว่าการคำนวณคะแนนหรือว่าอะไรต่างๆนานาครับว่าเขาใช้ยังไงแล้วก็ยื่นรอบไหนเนาะเพราะว่าจากประสบการณ์ของเราตอนสมัครในปีล่าสุดนี้นะครับก็เพราะเราก็ไม่ค่อยทราบว่าใช้ยังไงอะไรยังไงครับก็อันนี้ก็เลยจะอยากจะมาอธิบายให้ใครหลายๆคนทุกคนเนี่ยได้รู้กันนะครับสำหรับใครที่อยากจะยื่นในรอบกสพทนะฮะโอเค วิชาเฉพาะแพทย์หรือว่าวิชาการสอบกสพทเนี่ยวันนี้ใน EP นี้ขอพูดว่ากสพทแล้วกันเนาะขอใช้คำเดียวเดี๋ยวว่าแบบจะงงโอเค การสอบกสพทนะครับจะใช้คะแนนส่วนนี้ยื่นของคณะแพทยศาสตร์นะครับไม่ใช่คณะแพทย์อย่างเดียวเนาะมันจะมีทั้งหมด4คณะที่จะต้องใช้คะแนนตรงนี้นะครับก็จะมีแพทยคณะแพทย์นะครับทันตะ สัตวแพทย์แล้วก็เภสัชนะครับ4คณะนี้นะครับแพทย์ทันตะสัตวแพทย์แล้วก็เภสัช เฮ้ย อันนี้เป็นเลือดอะไรอ่ะ โอเคช่างมันไม่เป็นไรโอเคนะครับก็4คณะนี้เนาะซึ่งการสอบกสพทนะครับเราจะใช้ยื่นในรอบ admission 1นะครับหรือว่านั่นแหละรอบ3เนาะรอบ 3.1 admission 1 หรือว่ารอบรับตรงนะครับก็ในการคำนวณคะแนนในรอบนี้นะครับก็จะมีคะแนนเต็มทั้งหมด100คะแนนนะครับ100คะแนนตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นแบ่งเป็นวิชาสามัญ 70% แล้วก็ในส่วนของกสพทอีก 30% นะครับรวมกันจะได้เป็น100พอดีซึ่งในวิชาสามัญที่เราสอบของสายวิทย์เนี่ยมันก็จะมี7ตัวพอดีใช่ไหมครับแต่ว่าในแต่ละวิชาเนี่ยเขาไม่ได้เก็บในส่วนของเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับเราจะมี weight คะแนนที่แตกต่างกันไปวิชาที่เก็บมากที่สุดก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษนะครับซึ่งจะเก็บวิชาละ 14% นะครับประมาณ 14% เนาะต่อไปวิชาที่รองลงมานะครับจะเป็นในกลุ่มของวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นพวกฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับเก็บวิชาละประมาณ 9.3% นะครับ แล้วก็ในส่วนของภาษาไทยกับสังคมเนี่ยจะเก็บอยู่ที่วิชาละ 7% ก็จะเห็นความแตกต่างกันนะครับว่าวิชาที่เราเก็บคะแนนมากที่สุดใช้คำนวณคะแนนมากที่สุดก็จะเป็นในส่วนของ คณิตกับภาษาอังกฤษแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วก็รองลงมาอีกก็จะเป็นภาษาไทยกับสังคมนะครับ อีก 30% ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของกสพทนั่นเองซึ่งการสอบกสพทนะครับก็จะแบ่งเป็น3 part part ละ100คะแนนเต็มนะครับพอเรามารวมกันแล้วเนี่ยมันจะเต็มทั้งหมด300ใช่ป่ะแต่เราจะเก็บแค่30คะแนนเต็ม30คะแนนก็คือเก็บแค่ 30% นะครับ ในส่วนของเกณฑ์กสพทนะครับก็จะมีในเรื่องของคะแนน Onet ซึ่ง เขามีเกณฑ์ว่าสำหรับเด็กที่จบในปีนี้แล้วก็จะสอบในปีนี้เลยครับคะแนน Onet เนี่ยต้องได้คะแนนรวมทั้งหมด300คะแนนขึ้นไปนะครับก็คือ ทั้งหมดมันเต็ม 500 คะแนนใช่ไหมแต่ว่าเราต้องได้รวมทั้งหมด 300 คะแนนขึ้นไป จะได้วิชาละเท่าไหร่ไม่เป็นไร แต่ว่าคะแนนรวมเราต้องได้ 300 คะแนนขึ้นไป ถ้าสมมติว่าคะแนนรวมของเราไม่ถึงนะครับ เราก็ไม่มีสิทธิ์ติดในรอบกสพทนะครับ ต่อไปเกณฑ์ต่อไปก็จะเป็นในเกณฑ์ของวิชาสามัญ ซึ่งวิชาสามัญเนี่ยเราต้องใช้อยู่แล้วนะครับ <laughs> ใช้ในการคำนวณอยู่แล้วใช่ปะซึ่งในเกณฑ์ของวิชาสามัญนะครับเขามีเกณฑ์ว่าเราต้องได้คะแนนในแต่ละวิชาเนี่ย30 คะแนนขึ้นไปนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้วิชาหนึ่งเยอะมากๆ คะแนนรวมเราได้เยอะมากๆ แต่มันมีแค่วิชาเดียวอ่ะเราได้แบบ 29 คะแนนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่มีสิทธิ์ติดในรอบกสพทเลยนะครับ ก็คือก็เตรียมตัวกันมาดีๆแล้วกันเนาะ การสมัครสอบกสพทเนี่ยก็จะเป็นการสอบที่สมัครก่อนใครๆเลย ก่อน gatpat ก่อนสามัญก่อนทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมก็คือจะช่วงตอนที่ผมสมัครนั้นสมัครตอนช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นเอง ก็ซึ่งการสมัครสอบกสพทเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ประมาณ ไม่ใช่ประมาณก็คืออยู่ที่ 800 บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสนามสอบที่มีค่าใช้จ่ายที่ ค่าสมัครสอบที่แพงที่สุดแล้วที่ผมได้สอบมานะครับ ในส่วนของ gatpat อะมันจะคิดเป็นวิชาละ 140 บาท วิชาสามัญจะคิดเป็นวิชาละ 100 แต่ วิชาเฉพาะแพทย์หรือว่ากสพทนะครับคิดก็คือรวมทั้งหมดคือ 800ซึ่งการสอบกสพทเนี่ยแค่คือเราจ่ายไป 800 ใช่ป่ะมันจะมีความคุ้มอยู่อย่างนึง มันก็ไม่ได้คุ้มหรอกก็คือว่า เขาจะมีดินสอกับยางลบให้เราเลยนะครับ เราไม่ต้องเตรียมไปเพราะว่าเขาจะมีเตรียมให้เขากลัวในการทุจริตในการโกงอะไรเงี้ยซึ่งเขาจะมีการเตรียมดินสอกับยางลบให้เลยที่พิเศษกว่านั้นก็คือเราสามารถขอดินสอเพิ่มได้กี่แท่งก็ได้นะครับน่าจะใช่เนาะผมขอเพิ่มมาแบบ อีก2แท่งอะตอนแรกเขาจะแจก2แท่งใช่ป่ะยางลบอีกประมาณ1ก้อนแล้วคือผมก็ขออีก2แท่ง ในบนโต๊ะผมก็มีดินสออยู่4แท่งแต่ว่าเขาไม่ได้ให้เราเอาดินสอกลับบ้านนะครับหลังที่เราสอบเสร็จแล้วเนาะเขาจะเก็บคืนเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเก็บคืนทำไมแต่ว่าเขาน่าจะกลัวข้อสอบรั่วออกไปหรือเปล่าซึ่งการสอบกสพทเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่เผยแพร่ข้อสอบนะครับโอเคซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเราอยากเรียนแพทย์อยากเรียนทันตเภสัชแล้วก็สัตวแพทย์อะไรเงี้ยครับก็คือจะไม่สอบกสพทได้ไหมซึ่งได้นะครับเราจะไม่สอบก็ได้เพราะว่าในรอบ พอร์ตอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ใช้คะแนนตรงนี้นะครับแล้วก็รอบโควต้าภาค ในบางมหาลัยเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้คะแนนตรงนี้นะครับอย่างเช่นมช.เนาะมช.ก็จะใช้แค่วิชาสามัญซึ่งมหาลัยอื่นผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเขาใช้คะแนนอะไรบ้างในรอบโควต้านะครับแต่ว่า มันจะมีบางเหมือนว่าจะมีบางมหาลัยนะครับที่ในรอบโควต้าภาคเหนือเนี่ยในรอบโควต้าภาคเนี่ยจะใช้คะแนนกสพทด้วยนะครับซึ่งนอกจากนี้แล้วครับก็จะยังมีบางมหาลัยนะครับที่เขาไม่ได้เข้าในระบบกสพทนะครับเข้าสู่เรื่องการรีวิวเลยแล้วกันเนาะการสอบกสพทเนี่ยจะไม่ได้สอบทุกๆจังหวัดนะครับสนามสอบแต่ละที่เนี่ย ไม่ได้ สนามสอบนะครับไม่ได้มีทุกๆจังหวัดนะครับย้ำนะครับไม่มีทุกๆจังหวัดเพราะว่าเขาจะแบ่งเป็นภาคนะครับในส่วนของภาคเหนือเนี่ยก็จะมีอยู่2จังหวัดที่มีสนามสอบนะครับก็จะมีจังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดพิษณุโลกนะครับจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด2สนามนะครับก็จะเป็น ที่ผมไปสอบเนาะมันก็จะมี2สนามก็จะเป็นมหาวิทยาสนามแรกก็คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับสนามที่2ก็จะเป็น โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยนะครับซึ่ง ก็จะมีอยู่2สนามนะครับในเชียงใหม่ผมไปสอบที่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับต่อไปก็ อีกในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็จะอยู่สนามสอบจะอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ <coughs> แต่ว่าในภาคอื่นเนี่ยผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าเราก็ศึกษาแต่ว่า ภาคตัวเองเนาะว่าเราจะได้ไปสอบตรงไหนบ้างนะครับ แล้วเอามาพูดถึงเรื่องการสอบและวันไปสอบนะครับวันที่ผมไปสอบเนี่ยเราไปสอบที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ใช่เปล่าซึ่งคนที่มาสอบเนี่ยมีจำนวนที่เยอะมากเพราะว่าคือเป็นผู้คนเนี่ยในภาคเหนือเลยเนี่ยมันไม่ได้มีแค่จังหวัดเชียงใหม่อะมันก็มีจังหวัดอื่นมาด้วยใช่ไหมครับคือคนมาสอบอะคือเยอะมากเยอะจริงๆนะครับแล้ววันในปีเนี้ยเขาให้ไปมันมีในเรื่องของโควิดใช่เปล่าเขาให้เราไปก่อนไปถึงสนามสอบก่อน7โมงนะครับ คือมันมีประกาศเข้ามาใหม่แบบก่อนสอบ1วันประมาณ1วันหรือ2วันนะครับเขาประกาศว่าให้เราไปถึงสนามสอบก่อน7โมงซึ่งเขาบอกว่าเขาอาจจะตรวจร่างกายจะตรวจไม่ได้ตรวจร่างกายคือจะวัดไข้หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ากันเชื้อโควิดแต่สุดท้ายเราไปอะเขาก็ไม่ได้ตรวจอะไรเลยคือไปนั่งรอสอบซึ่งเราสอบเนี่ยเริ่มตอน 8:30 นะครับซึ่งการสอบนะครับก็จะแบ่งเป็น3 part part แรกที่เราจะสอบกันเลยก็คือ part เชาวน์นะครับและ part ที่2ก็จะเป็น part จริยะนะครับแล้วก็ part ที่3เนี่ยก็จะเป็นใน part ของ เชื่อมโยง ซึ่งแต่ละ part นะครับจะให้เวลาในการสอบเท่าๆกันทุกๆ part เลยนะครับก็คือจะให้ part ละทั้งหมด1ชั่วโมง15นาทีโอเคเท่านั้นก็คือขอพูดก่อนนะครับว่าการสอบกสพทเนี่ยเป็นการสอบที่ไม่ได้วัด เนื้อหานะครับเป็นการสอบมันไม่ได้เป็นการวัดเนื้อหาแต่เป็นการวัดทักษะวัดกระบวนความคิดของเรานะครับ หลายคนอาจจะงงว่าการวัดทักษะมันเป็นการวัดอะไรยังไงนะครับโอเคจะมาเล่าให้ฟังในส่วนของ part เชาวน์นะครับจะมีทั้งหมด45ข้อนะครับถ้าจำไม่ผิดนั่นแหละ45ข้อเลยซึ่ง ในส่วนของ part เชาวน์เนี่ยก็จะเป็นการถามคำถามที่ประมาณว่า แบบ ก็จะมีแบ่งเป็นหลาย part อยู่ก็จะมีอนุกรมเลขนะครับ อนุกรมเลขอนุกรม รูปจะมีในเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไร ที่มันจะถามประมาณว่า ไอ้นี่แถวนั้นแถวนั้นแถวนั้นแบบคนที่ทำตำแหน่งนั้นอยู่แถวนี้แถวนั้นแถวโน้นแล้วว่าให้เรียงลำดับแถวอะไรเงี้ยจะเป็นข้อสอบประมาณนี้นะครับซึ่ง บอกเลยว่าข้อสอบกส part เชากสพทเนี่ยยากกว่า part เชาของหลายๆสนามเลยนะครับอย่างเช่น PAT ครูเลยคือต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับว่าแบบคือมันยากจริงๆนะครับคือเนื้อหาไม่ใช่เนื้อหาคือโจทย์เดี๋ยวมันจะงงมากแล้วคือเราต้องใช้สมองแบบหนักมากมากๆๆๆๆๆเลยนะครับก็คือแบบเราอะทำไม่ทันนะครับแบบไม่ทันจริงๆเลยเป็น part ที่ part เชาอะเป็นสิ่งที่แบบเราทำไม่ทันนะครับแล้วก็จะมี <coughs> มันก็จะมีในส่วนของ การอ่านจับใจความนะครับก็จะถามประมาณให้เราอ่านแล้วก็จะมีให้เราแบบตอบคำถามจากบทความจากคำถามที่จะถามเกี่ยวกับบทความตรงนั้นนะครับว่า ยังไงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ลืมไปแล้ว ในส่วนของพระเชานะครับบอกเลยว่าข้อสอบยากยากเราต้องแบบฝึกมาให้ดีนะครับ ขอพูดเลยว่าการสอบกสพทเนี่ยเราต้องฝึกการทำข้อสอบให้มากๆนะครับเน้นการทำข้อสอบให้มากๆใช้เวลาให้มากๆนะครับเพราะว่าข้อสอบมันยาก <coughs> แล้วคนส่วนมากน่ะจะทำไม่ทันกันนะครับในส่วนพระเชาเนี่ยให้เน้นทำข้อสอบเน้นๆๆๆทำข้อสอบเลยนะครับเราจะได้ชินซึ่งผมไม่ทำไม่ทันก่อนที่เราจะไปสอบวิชาเฉพาะแพทย์ใช่เปล่า เราได้สอบ อะไรนะวิชาสามัญมาซึ่ง วิชาสามัญน่ะมันทำให้เรารู้ว่ายังไงเราก็ไม่ได้ <chuckles> ยังไงเราก็ไม่ติดมันก็เลยทำให้เราแบบว่าเราถอดใจไปแล้วครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนแรกก็คิดว่าเราจะไม่ไปสอบแล้วนะเพราะว่าแบบ เราคิดว่ายังไงเราก็คงไม่ได้ใช้อะไรอยู่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบไหนๆเราก็สมัครสอบไปแล้วอะไรเงี้ยก็ไปสอบให้มันรู้ไปเลยว่าได้หรือไม่ได้จะได้คะแนนเท่าไรคือแบบยังไงเราก็หมดไปตั้ง800อะเราก็ต้องไปให้มันคุ้มสิอะไรเงี้ยก็เลยไปสอบดูสุดท้ายเราก็ทำไม่ทันนะครับ <clears throat> ซึ่งโอเคนั่นแหละเราทำไม่ทันเดี๋ยวคะแนนเนี่ยจะมาบอกที่3 part พร้อมกันสุดตอนหลังๆคลิปเลยเนาะต่อไปจะเป็นใน part ของจริยะนะครับจะเป็นจริยธรรมแพทย์เนาะ ก็จริยะปีนี้นะครับมันไม่เหมือนปีก่อนๆซึ่งปีก่อนๆนะมันจะเป็นในเรื่องของเขาจะเน้นจริยธรรมแพทย์มากๆนะครับแต่ว่าปีนี้จะเน้นจริยธรรมแบบประยุกต์อะมันเหมือนจริยธรรมที่แบบรวมๆคือประยุกต์มาว่าเราจะตอบยังไงซึ่งคำตอบตรงนั้นเนี่ยมันสามารถไปประยุกต์กับจริยธรรมแพทย์ได้แต่ว่ามันไม่ใช่จริยธรรมแพทย์แบบตรงตัวเขาจะเป็นออกคำถามแนวอ้อมๆอย่างเช่นมันจะมี <coughs> อย่างมันจะมีในเรื่องของครูด้วยนะถ้าสมมติว่านักเรียนเป็น มีปัญหาในเรื่องเนี้ยครูจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงมันจะเป็นการมันไม่ถามเกี่ยวกับแพทย์ไงมันถามเกี่ยวกับครูอะไรเงี้ยซึ่งมันจะเป็นการถามแบบอ้อมๆมันถามเกี่ยวกับว่าถ้าลูกเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรค่ะเราจะมีวิธีการใช้อย่างนั้นอย่างนี้ยังไงซึ่งข้อสอบปีเก่าๆอ่ะเขาจะเน้นว่าถ้าสมมติว่าคนไข้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ป่ะเราอ่ะมีวิธีการอะไรยังไงแบบการเก็บความลับอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มันจะมีข้อหนึ่งที่แบบเป็นข้อที่มีหลายๆคนพูดถึงเลยเขาถามว่าถ้ามันมี โรงพยาบาลที่เหมือน โจทย์แนวๆแบบว่าโรงพยาบาลที่ติดป้ายว่าไม่รักษาคนที่เป็นสลิ่มอะไรเงี้ยเราจะเรามีแนวคิดเราแบบมี <chuckles> คือเราจะมีแนวคิดยังไงนะครับเหมือน choice มันจะมีแบบว่าคือเราไม่สามารถเลือกรับ คนไข้ได้อะไรเงี้ยมันจะมี choice ประมาณนั้นซึ่ง จริยะนะครับมันยากตรงที่ คือในข้อสอบ part จริยะนะครับมันยากตรงที่ choice ที่เราสามารถนำมาตอบได้อะ มันมีหลายข้อมันมีหลาย choice ซึ่งเราจะต้องมาแบบ มาเครียดกับตัวเองอะว่าแบบเราจะตอบอะไรเราจะ <chuckles> เราจะเอาอะไรมาตอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันจะมีความลังเลอยู่นะครับซึ่งแต่ว่าเราจะแนะนำว่าถ้าอยากเตรียมวิธีการสอบกสพทจริงๆอะให้ไปเตรียมให้ไปเน้นทำข้อสอบในส่วนของ part เชาแล้วก็ part เชื่อมโยงนะครับ ส่วนของ part จริยานะครับตอนนั้นที่ผมไปสอบเนี่ยก็สอบทันนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คือสอบๆๆๆก็คืออ่านอันนี้ใช่ก็ตอบไปเลยนะครับพยายามไม่คิดมากนะครับเพราะว่ามันต้องเวลามันจำกัดเนาะแล้วก็เป็นเวลาที่น้อยพอสมควรเลยก็คือเราก็อ่านๆๆแล้วก็คืออันไหนที่แบบเราชัวร์ข้อนี้เราก็ตอบไปเลยนะครับคือพยายามที่แบบใช้เวลาให้น้อยที่สุดให้ทำให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวทำไม่ทัน เหมือนข้อสอบจริยะน่าจะมี45ข้อเหมือนกันนะครับถ้าเราจำไม่ผิด ลืมอะไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย <chuckles> โอเค ต่อไปเป็น part สุดท้ายก็คือ part เชื่อมโยง part เชื่อมโยงนะครับเหมือน GAT เชื่อมโยงเลยวิธีการทำต่างๆนานาก็จะเหมือน GAT เชื่อมโยงเลยนะครับใครฝึก GAT เชื่อมโยงมาก็นำมาใช้ในของกสพทได้นะครับ ก็คือใน part เชื่อมโยงเนี่ยขอพูดตรงๆเลยนะครับว่า part เชื่อมโยงของกสพทเนี่ย ยากกว่า GAT เชื่อมโยงพอสมควรเลย สำหรับผมก็คือยากกว่ามากๆ <chuckles> ก็คืออย่าง GAT เชื่อมโยงผมเนี่ยเราได้เต็มใช่เปล่าแต่ว่าเชื่อมโยงของกสพทอะเราไม่ได้เต็มนะครับคือเราตั้งใจว่าจะเอาเต็มเนาะแต่พอมาทำจริงๆแล้วมันยากมาก มันยากจริงๆนะครับคือแบบมันยาก สำหรับคนที่เขาฝึกมาเยอะๆเนี่ยเขาคงจะรู้สึกว่ามันง่ายนะครับเขาคงจะชินแล้วเขาคงจะทำได้นะครับแต่สำหรับผมคือมันยากโอเคซึ่งความแตกต่างของเชื่อมโยงของกสพทกับความแตกต่างของเชื่อมโยง GAT PAT นะครับมันจะต่างกันตรงที่ GAT PAT เนี่ยมันจะมีเป็น2บทความใช่ไหมครับบทความละ10คำตอบแต่ part เชื่อมโยงของกสพทนะครับก็ จะมีแค่บทความเดียวเลยแล้วทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่20คำตอบซึ่งมันทำให้เราปวดหัวมากเพราะมันมีเขาเรียกว่าอะไรมันมีคำตอบแบบเยอะเกินไปนะครับแล้วในส่วนของ GAT เชื่อมโยงอ่ะจะมีช่องคำตอบให้เติมสูงที่สุดเนี่ยแค่4ช่อง แต่วิชาเฉพาะแพทย์มีให้ทั้งหมด5ช่องสูงสุด5ช่อง ซึ่งจากบทความที่มันยาวๆแล้วนะครับแล้วก็จำนวนคำตอบที่มันเยอะซึ่งคำตอบพวกนั้นก็ยัดอยู่ในบทความเดียวแล้วก็มีคำตอบให้ตอบสูงที่สุดถึง5คำตอบเลย ก็มันเป็นอะไรที่ยากมากแล้วคำในบทความนะครับในบทความมันก็จะมีความกำกวมแบบเยอะมากๆซึ่ง ผมเครียดมากยอมรับเลยว่าเครียดมากจริงๆนะครับตอนสอบ เชื่อมโยงของกสพทอะเราตอนแรกคือเรามั่นใจอะ เออ <chuckles> คือตอนแรกเรามั่นใจอะแล้วพอเราไปทำจริงๆแล้วมันแบบมันมีความกำกวมเยอะมากแล้วรู้สึกว่า แล้วมันเชื่อมกันด้วยอักษรอะไรอะมันเชื่อมกันด้วย ทำให้เกิดหรือว่ายับยั้งหรือว่าแบบ มีเขาเรียกว่าอะไรส่วนประกอบอะไรพวกนั้นน่ะ คือบางอันอะเราไม่รู้ว่า มันจะมีแบบไอ้นี่ทำให้เกิดไอ้นี่และไอ้นี่ทำให้เกิดไอ้นั่นน่ะเราไม่รู้ว่าไอ้2ตัวข้างหน้าเนี่ยอะไรมันเชื่อมกับไอ้ข้างหลังอะเออซึ่งมันยากนะครับซึ่งเราแบบไปทะเลาะกับตัวเองในห้องสอบ พอสมควร ก็เราอะอันนี้พูดก่อนนะว่าผมอะเคยทำ ข้อสอบ Pre ของสถาบันสถาบันหนึ่งมาซึ่งข้อสอบ Pre ที่เราเจอกับข้อสอบจริงที่เราไปสอบวันจริงอะมันต่างกันมาก เพราะว่าข้อสอบ Pre ที่เราทำอะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นมันแบบมันดูง่ายอะแต่เราพอเราไปทำข้อสอบจริงปุ๊บ มันยากมากเลยนะทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ค่อยได้เตรียมตัวด้วย ด้วยความที่แบบเราเป็นคนขี้เกียจ ไม่แนะนำให้คนขี้เกียจนะครับ มาถึงการบอกคะแนนแล้วนะครับว่า เราได้คะแนนเท่าไหร่ โอเคนะครับสำหรับคะแนนนะครับคือขอพูดได้เลยว่าเราอะตั้งไว้ว่า <chuckles> ไม่อยากพูดอะเราตั้งไว้สูงมากๆเราตั้งไว้ว่าเราอยากได้200อัป เราแบบอยากได้จริงๆเราอยากได้200อัปเราตั้งไว้ประมาณนี้ซึ่งพอเราไปเจอข้อสอบจริงๆแล้วเราถอดใจเลย200อัปคงเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับเรา โอเค part แรกเลยนะครับ part เชาซึ่งผมทำไม่ทันไปประมาณ8เอ๊ย10กว่าข้อนะครับ เยอะเยอะมาก <chuckles> ทั้งหมด45ข้ออะแต่เราทำไม่ทันไปประมาณ10กว่าข้อ เออก็อย่างที่บอกนะครับให้เน้นทำข้อสอบเน้นทำข้อสอบนะครับ เราได้คะแนนทั้งหมดนะครับเต็ม100เราได้นิดเดียวได้แค่37คะแนนนะครับก็คือเราคาดหวังไว้มากกว่านั้นนะครับเราได้แค่37คะแนนเนาะแต่ว่าก็ตามยถากรรมตามสิ่งที่เราทำมานั่นแหละคือเราก็ทำไม่ทันด้วยแล้วก็เราไม่ได้เตรียมตัวดีมาดีขนาดนั้นก็แบบ เสียใจอะ <coughs> ต่อมาก็เป็น part จริยะนะครับจริยะก็ได้ไปทั้งหมด44คะแนน <chuckles> เออ ก็คือจริยะทำทันนะครับอันนี้ขนาดทำทันเนาะสมมุติว่าถ้าทำไม่ทันเนี่ยจะได้เท่าไรแต่ว่าเราก็ได้44คะแนนก็เป็นคะแนนที่แบบว่า มันก็น้อยสำหรับเราอะเราก็รู้สึกว่ามันยังน้อยไปแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับก็มันก็ยังดีกว่า part เชาที่ผ่านมาเนาะต่อไปเป็น part เชื่อมโยงเราตั้งว่าเราอยากได้ part เชื่อมโยงเต็มนะครับแต่เราได้เชื่อมโยงจริงๆแล้วแต่ว่าคะแนนจริงๆที่เราได้ก็คือ77คะแนนนะครับ ก็ถามว่าเราพอใจไหมเราก็พอใจแต่ว่าจริงๆแล้วเราอยากได้เต็มอะแต่ว่า70เรารู้สึกว่าโอเคเราก็ถือว่าได้แล้วก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ทั้งหมด ทั้ง3 part รวมกันนะครับเราได้อยู่ประมาณ 159.5 8 88 อะไรสักอย่างนี้แหละ ซึ่งเราจำคะแนนจริงๆไม่ได้ ซึ่ง จริงๆอ่ะพอเราคือเราคาดหวังไว้ตรงที่เราตั้งไว้ที่200ใช่ป่ะแต่ว่าเราได้159อะไรเงี้ย คือตอนนั้นก็คือเราถอดใจแล้วแหละ ซึ่งเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงเราก็ไม่ได้ใช้ เพราะว่าคะแนนวิชาสามัญเรายังไงมันก็ไม่ผ่านเกณฑ์เนาะ นั่นแหละ เราก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ซึ่งพอเรามาตีเป็น 30% แล้วอ่ะ มันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 15.9 คะแนนนั่นเองนะครับ พอไปรวมกับวิชาสามัญเนี่ย มันก็จะได้วิชาสามัญอีก 70% ใช่ปะ เต็ม 70 คะแนนอ่ะ เราก็จะเต็ม 100 คะแนน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเราจะได้กี่คะแนน เพราะเราไม่กล้าที่จะมาคำนวณเลย <coughs> ไม่อยากคำนวณแล้ว เพราะว่ามันได้คะแนนน้อยอ่ะ อย่างวิชาสามัญใช่ปะ คะแนนเราน้อยมาก แล้วก็มีคะแนนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ตั้ง3ตัวเนี่ย ที่มันไม่ถึง 30 อ่ะ ก็ เศร้า ไม่เป็นไรหรอก โอเคนะครับ สำหรับการรีวิวมันก็จบเพียงเท่านี้เนาะ แต่ว่าสิ่งที่ผมก็จะมีสิ่งที่เราอยากจะมาเตือนใครหลายๆคนก็ เตือนน้องๆ หรือว่ารุ่นเรา หรือว่ารุ่นพี่เราที่แบบว่า จะสอบใหม่นะครับ ก็ สำหรับคนที่จะสอบใหม่อะเขาคงรู้อยู่แล้วว่าเขาควรเตรียมตัวยังไงเนาะสำหรับน้องๆอะที่แบบจะเตรียมตัวสอบแพทย์อะเราควรใช้เวลาเตรียมตัวสอบเนี่ยให้นานๆนะครับเราควรเริ่มเตรียมตัวสอบเนี่ยตั้งนานแล้วอะ จริงๆก็คืออย่างที่เราพูดมาจากหลายๆคลิปที่ผ่านมาใช่ไหมครับเราก็พูดถึงเรื่องของการเตรียมตัวสอบที่เรา การเตรียมตัวสอบที่ให้ใช้เวลานานๆให้เริ่มเตรียมตัวสอบตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพราะว่าข้อสอบแต่ละสนามมันไม่ได้ง่ายๆเลย การสอบวิชากสพทนะครับก็ถ้าอยากเลือกเก็บจริงๆอ่ะก็อยากให้เลือกเก็บใน part ของให้เลือกฝึกเก็บใน part ของ part เชาวน์กับ part เชื่อมโยงนะครับซึ่งสองอันนี้เราสามารถเก็บคือถ้าเราทำได้เรามีทักษะเราสามารถเก็บได้เลยแต่ในส่วนของ part จริยะถึงเราเตรียมมายังไงอ่ะถ้าทัศนคติของเรามันไม่ตรงกับคนออกข้อสอบอย่างเงี้ยคนแต่งข้อสอบมาคะแนนที่เราจะได้มันก็ยังน้อยมันคงจะน้อยอยู่ดีนะครับ ก็คือ part จริยะเนี่ยส่วนมากมันก็จะขึ้นอยู่กับคนที่เขาแต่งข้อสอบจริงๆเนาะเพราะว่าบาง choice บางโจทย์เนี่ยแต่ละ choice มันก็ตอบได้หลายข้อนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ ทัศนคติแล้วก็ความคิดของคนแต่งข้อสอบด้วย ครับก็การฝึกทำข้อสอบตั้งแต่เนิ่นๆการเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆเป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งถ้าน้องๆหลายๆคนเนี่ยตั้งใจที่จะยื่นในรอบกสพทเนี่ยก็ไม่ได้เตรียมแค่วิชาเฉพาะหรือว่ากสพทนะครับเราจะต้องไปเตรียมในเรื่องของวิชาสามัญด้วยอีก7ตัวซึ่งถ้าสมมติว่าเราต้องเลือกเก็บจริงๆอ่ะก็ให้เลือกเก็บวิชาที่เราถนัดแล้วก็เลือกเก็บวิชาที่มันใช้เวทเยอะๆอย่างเช่น วิชาคณิตกับอิงอ่ะคือใช้เวทเยอะที่สุดแล้วนะครับมันจะมีการเวทคะแนนเยอะที่สุดแต่ว่าเราจะเลือกเก็บแค่บางวิชาไม่ได้นะครับเราต้องฝึกทุกๆวิชาเพราะว่าในเกณฑ์กสพทเนี่ย เราจะต้องได้วิชาสามัญแต่ละวิชาเนี่ย 30 คะแนนขึ้นไปนะครับถึงเราจะได้วิชาอื่นเยอะก็จริงแต่ว่ามันมีบางวิชาที่เราได้ไม่ถึง30 คะแนนเนี่ยเราก็จะได้คะแนนเราก็จะไม่มีสิทธิ์ติดกสพทเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปกสพทของผมเนี่ยก็จบลงเท่านี้นะครับก็หวังว่าคลิปเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆหลายคนก็ขออภัยโทษอภัยทาน <laughs> ขออภัยโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราพูดไม่ค่อยรู้เรื่องตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับแต่ว่าก็หวังว่าคลิปเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายคนนะครับแล้วก็ สิ่งที่เราเตือนไปเนี่ยก็อยากให้เอาไปใช้ไปปรับใช้นะครับก็ประสบการณ์ที่เราได้เล่าของเรามาเนี่ยก็อยากให้เอาไปปรับใช้แล้วก็ไปเป็น ข้อพิจารณาว่า ไปเป็นบทเรียนของใครหลายคนที่จะสอบเนาะว่า เราอะ แบบไม่ได้เตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เตรียมตัวอย่างเงี้ยคือทำให้มันเป็นอย่างงี้ไงอยากติดจริงๆอะเราต้องเตรียมตัวเราต้องพยายามให้มากๆนะครับ <coughs> ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของพวกเรา2คนด้วยนะครับแล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย